คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท
ขอนำคุณผ่านป้ระตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการด้วยรักเช่นเคยนะคะโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้สร้างสรรค์รายการด้วยรักแล้วก็ดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการค่ะอย่าให้ความรักของคุณกับคนรักคนรู้ใจหรือแม้แต่ในครอบครัวน้อยลงไปนะคะขอให้ความรักความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นทุกวันแม้ว่าโลกนี้หรือว่าสถานการณ์ในปัจจุบันจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เรายืนหยัดและมั่นคงนะคะแล้วก็รักษาความรักของคุณให้มั่นคงและมันคอยดูแลรดน้ำและใส่ปุ๋ยพรวนดินด้วยนะคะเนาะ <laughs> ให้กับต้นรักของคุณด้วยด้วยความห่วงใยนะคะจากรายการด้วยรักนั่นเองค่ะเอาละค่ะก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะเรามาทักทายกันด้วยเพลงนี้ที่บอกว่านักเพลงพเนจรค่ะ
โฮเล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 โฮเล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 โฮ เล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 โฮเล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 โฮ เพลินมากับเพลงบรรเลงกันทุกวัน ว่างจากการจากงานสนุกสนานร้องรำทำเพลงเย็นยำแดดร่มลงมาสาวสาวบ้านนาหน้าตาสดใส สาวเล็กสาวน้อยสาวใหญ่หนุ่มๆมากมายท้าทายริมทางสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มยามยิ้มเธอดูผ่องใส ตาโตผมยาวถึงไหลพี่ชายหรือใครที่คอยมาคุมหรือว่าเป็นลุงที่คอยห่วงหลานอยากถามตาหวานพี่ชายหรือลุง น้องสาวน้องสาว
อะไรจ๊ะ
ไอคนที่มาด้วยนะพี่ชายหรือลุงจ๊ะ
ไม่ใช่ทั้งลุงแล้วก็ไม่ใช่ทั้งพี่ชายจ้ะ
อ้าวงั้นก็เป็นน้องอะสิ
อ๋อ ผัวดูเองค่ะ
เพลินมากับเพลงบรรเลงกันทุกว น ว่างจากการจากงานสนุกสนานร้องรำทำเพลงตกเย็นนั่งร้านกาแฟมองดูสาวแก่เจ้าแง่เจ้างอนแก่แล้วแต่ดูน่ารักอิจฉาแค่นักนักรักมาราธอนสาวหนึ่งหน้าตาสดสวยเห็นแล้วงงงวยนะถูกใจยิ่งนัก น่ารักสินี่ก็ไร คนอะไรยิ่งดูยิ่งงามมีแฟนหรือยังตอบได้ไหมน้อง น้องชายน้องชายพี่สาวน้องชายมีแฟนหรือยังจ๊ะ
นะนี่แม่ผมนะครับไม่ใช่พี่สาว
อ้าวอีกแล้วเหรอโอ้ เพลินมากับเพลงบรรเลงกันทุกวัน ว่างจากการจากงานสนุกสนานร้องรำทำเพลงตกเย็นนั่งร้านกาแฟมองดูสาวแก่เจ้าแง่เจ้างอนแก่แล้วแต่ดูน่ารักอิจฉาแค่นักนักรักมาราธอนสาวหนึ่งหน้าตาสดสวยเห็นแล้วงงงวยนะถูกใจยิ่งนัก น่ารักสินี่ก็ไร คนอะไรยิ่งดูยิ่งงามมีแฟนหรือยังตอบได้ไหมน้อง
เป็นเพลงสนุกๆนะคะ ฟังแล้ว ก็มีความสุขตามไปด้วยนะคะเนาะคุณผู้ฟังคะหลายครั้งในชีวิตของเรานะคะทำให้เราหลงผิดไปได้หรือว่าความอยากได้อยากมีสุดท้ายความโลภก็เกิดขึ้น ความโลภนะคะชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรเมื่อมีความโลภเข้ามา ก็มีเรื่องปรัมปราเรื่องหนึ่งนะคะมาเล่าให้กับคุณฟังได้รับฟังกันเขาบอกว่า มีเรือหาปลาลำใหญ่ลำหนึ่งเจ้าของเรือเนี่ยเป็นคนโลภมากค่ะ เขานำเรือออกไปหาปลาทุกวันถ้าไม่ได้ปลาเต็มจนล้นเรือแล้วก็เขาก็ไม่ยอมกลับบ้าน เขาต้องการหาปลามากๆเพื่อความร่ำรวยของเขา ดังนั้นวันหนึ่งเมื่อเขาหาปลาได้จนเต็มเรือแล้วนะคะก็ยังไม่พอค่ะเขายังอยากจะได้ปลาอีก ขณะแล่นเรือกลับมานะคะเขาก็ยังจ้องมองไปตามพื้นน้ำ แต่ว่าเขาก็เห็นปลาตัวเล็กๆนะคะ สวยงามมากเป็นปลาทองที่สวยมากเลยนะคะถ้าเขาจับได้เนี่ยไปขายคงได้เงินดีแน่ๆชาวประมงก็บอกตัวเองหลังจากนั้นก็จับปลาทองตรงนั้นได้แล้วเขาก็สังเกตว่ามันไม่ใช่ปลาทองธรรมดาแต่เป็นปลาทองคำโอ้โหเขาหัวเราะดีใจนะคะทันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงปลาทองพูดกับเขาว่าปล่อยฉันไปเถอะแล้วท่านจะได้ความสุขชาวประมงก็ตอบว่าโหฉันไม่ต้องการความสุขหรอกฉันต้องการทองคำต้องการเงินนะคะ จะเอาเธอไปขายนะคะแต่ปลาทองก็ยังอ้อนวอนนะคะอ้อนวอนบอกว่า ถ้าท่านปล่อยฉันไปนะคะ ปล่อยฉันลงน้ำ ฉันจะบันดาลให้ปลาในเรือของท่านเป็นทองคำ ท่านต้องการปลาทองคำกี่ตัวก็ขอให้บอกเถิด คนหาปลาโลภมากพูดว่า ฉันต้องการปลาทองจนเต็มเรือลำนี้แหละ ถ้าเธอทำได้ ฉันก็จะปล่อยเธอไป เมื่อคนหาปลาปล่อยนะคะ ปล่อยปลาทองตัวนั้นลงน้ำไปแล้ว ในทันใดนั้นค่ะ ปลาทุกตัวในเรือก็กลายเป็นทองคำนะคะ แต่เรือก็ล่มทันที เพราะว่าทานน้ำหนักของทองคำมากไม่ไหว และปลาเหล่านั้นพอกระทบกับน้ำก็กลายเป็นปลาธรรมดาธรรมดาไปหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นความโลภของชาวประมงคนหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เรามาฟังเพลงนี้ที่บอกว่ามีความสุขหรือเปล่าค่ะ
หากวันหนึ่ง ที่ตัวเธอต้องเหนื่อยล้า หากวันหนึ่ง ที่ตัวเธอนั้นท้อใจ อาจมีคน ที่มาทำให้เธอต้องหวั่นไหว ไม่มั่นใจ ว่าอะไรที่เธอต้องการ ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ พลาดพลั้งไป ใช่ว่าเธอนั้นพ่ายแพ้ แค่เสียใจ ใช่ว่าเธอนั้นอ่อนแอ อยากถามว่าเธอยังจะสู้หรือยอมแพ้ ไม่ต้องแคร์ ว่ามีใครเข้าใจหรือเปล่า ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ มีความสุขหรือเปล่า ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ มีความสุขหรือเปล่า
คุณผู้ฟังคะเรื่องราวที่ได้นำมาเล่าให้กับคุณฟังได้รับฟังกันนะคะก็เป็นเรื่องของปลาทองนะคะเป็นข้อคิดให้กับเราว่าการรักเงินทองเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวลนะคะ นำไปถึงความโลภ ทำให้เราขาดความระมัดระวังและเป็นเหตุให้ชีวิตต้องพบกับความพินาศในหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่สิบบอกกับเราว่า ด้วยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลรากแห่งความชั่ว และเพราะความโลภนี่เองจึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อ และตรอมตรมกับความทุกข์ คุณผู้ฟังคะจริงอยู่นะคะ เราได้รับประโยชน์มากมายจากทางของพระเจ้า พร้อมทั้งความสุข เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใด เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้ฉันนั้นนะคะ แต่ถ้าเรามีอาหารและเสื้อผ้า ก็ให้เราพอใจในสิ่งเหล่านั้น แต่หากว่าเรามีมากเหลือเฟือก็ให้แบ่งปันกับผู้อื่น ที่เขาไม่มีหรือที่เขากำลังขาด ไม่เฉพาะข้าวของเครื่องใช้นะคะ รวมไปถึง การแสดงออกถึงความรักความห่วงใยต่อผู้อื่นด้วย พระบัญญัติสองข้อใหญ่นะคะ คริสเตียนรู้กันอยู่นะคะว่าให้เรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเรา และให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองทุกวันนี้นะคะ เมื่อเงินทองความโลภเข้ามาทำให้เราลืมเพื่อนบ้าน เรานึกถึงแต่ตัวเองนะคะ เมื่อเราเห็นแต่สิ่งเหล่านี้เป็นใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา เราอาจจะต้องสูญเสียคนที่เรารักจริง อาจจะต้องสูญเสียครอบครัวที่น่ารัก หรือว่าสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดของเราได้ และที่สำคัญคุณอาจจะต้องสูญเสียทั้งหมดที่คุณมีอยู่นะคะ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยทีเดียว ฉะนั้นอย่าให้ความโลภหรือว่าเงินทองอยู่เหนือชีวิตของเรานะคะ ให้ความรักของพระเจ้าเป็นอันดับแรกในการดำเนินชีวิตของเรา เมื่อเราเอาความรักของพระเจ้าเข้ามาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมา แล้วก็อย่าลืมพระคุณและความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราด้วยนะคะ เมื่อเราได้รับพระพรจากพระเจ้า ให้เราเป็นท่อพระพรให้กับผู้อื่นอีกด้วยนะคะ สำแดงชีวิตของเราค่ะ ในการเป็นคริสเตียนของเราให้กับผู้อื่นได้เห็นด้วย ลูกของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรนะคะ และพระเจ้าก็จะได้รับเกียรติในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็อยากจะแนะนำเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติด้วยเช่นกันเข้าไปได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี นะคะ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะส่งอีเมลติดต่อมายังรายการทีมงานด้วยรักของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เข้าไปได้ที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ หากคุณคิดว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้ความหวังและความสำเร็จให้กับคุณนะคะ หรือความรักของพระเจ้ามีอะไรบ้าง ยิ่งใหญ่แค่ไหน ลองเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในใจของคุณนะคะ หลายคนอยากจะรู้เรื่องราวของพระเจ้า หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าง่ายๆค่ะ เพียงแค่คุณเขียนจดหมายหรือว่าเขียนชื่อที่อยู่ ส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะ ทางทีมงานเราก็จะจัดส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ส่งไปให้คุณด้วยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ หรือว่าจะโทรมาพูดคุยกับเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด นะคะ
ไม่มีอะไร ที่มัน จะยั่งยืน ไม่มีอะไร ที่มัน มันคงเสมอไป ก็คงมีแค่รัก รักพระองค์ ที่มั่นคง ไม่เคยจะเปลี่ยนผัน ไม่เคยลบเลือนจากใจ เป็นรักที่มั่นคง และไม่มีการหลอกลวง เคยเจอแต่ความรัก ที่มัน ไม่ยั่งยืน ต้องเจ็บต้องทนฝืน กล้ำกลืน กับรอยน้ำตา แต่ฉันมาได้พบ รักพระองค์ ที่มั่นคง ไม่เคยจะเปลี่ยนผัน ไม่เคย ลบเลือนจากใจ เป็นรักที่มั่นคง และไม่มีการหลอกลวง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยน พระองค์ไม่เคยหลอกลวง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยน พระองค์ไม่เคยหลอกลวง เป็นรักที่มั่นคง และไม่มีการ หลอกลวง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยน พระองค์ไม่เคยหลอกลวง ว่าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยน พระองค์ไม่เคยหลอกลวง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยน พระองค์ไม่เคยหลอกลวง ว่าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยน พระองค์ไม่เคยหลอกลวง
คุณผู้ฟังคะอย่าให้ความโลภและก็เงินทองเป็นพระเจ้าของเรานะคะเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตของเราพังทลายได้ให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเหมือนอย่างพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราที่ได้ให้กับเราทุกคนนะคะเวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับกำลังใจดีๆที่ให้กันอยู่ตรงนี้กับการติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดและก็ขอบคุณสำหรับสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ผลิตรายการดีๆให้กับเราได้รับฟังกันนะคะอย่าให้มูลรากของความชั่วนะคะที่มาจากความโลภเงินทองอยู่ในชีวิตของเรานะคะให้ชีวิตของเราอยู่ด้วยความรักของพระเจ้าลากันไปก่อนนะคะของพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีค่ะ
ยามที่ฉันเหน็ดเหนื่อยไม่มีแรงใจแค่ได้น้ำสักแก้วจากเธอ ยามที่ฉันเมื่อเมื่อ ก็ยังมีเธอปลอบโยนหัวใจ ถ้าใครถามว่าเรา นั้นเป็นอะไรตอบไม่ได้จริงๆไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่เคยพูด และไม่ต้องการคิดถามเธอ แค่ขอมีเธออย่างนี้ เรื่อยๆไป สุดท้ายลงเอยแบบไหน ไม่สำคัญ ขอแค่ตอนนี้ให้ฉันยังมีเธออยู่ข้างๆก็พอ ความรักมันมีหลากหลายแง่มุม และนี่คือมุมที่ฉัน ว่าลงตัวแล้วคนเหงาที่ว่างเปล่า วันนี้มีเธอแค่ก็มากพอแล้วใจ ไม่คาดหวังอะไร ให้มันเกินตัวได้เท่านี้เกินพอใจแล้ว กับชีวิตงงๆมีเธอดูแลมันก็ชื่นใจ นอนมองฟ้าเงียบๆหันมองตากันความสุขนั้น ง่ายๆแต่ฉันว่าใช่ ไม่ต้องมากมาย แค่นี้เกินพอที่รับมา แค่เขามีเธออย่างนี้ เรื่อยๆไป สุดท้ายลงเอยแบบไหน ไม่สำคัญ ขอแค่ตอนนี้ให้ฉันยังมีเธออยู่ข้างๆก็พอ ความรักมันมีหลากหลายแง่มุม และนี่คือมุมที่ฉัน ว่าลงตัวแล้ว คนเหงาที่ว่างเปล่า วันนี้มีเธอแค่ก็มากพอแล้วใจ ความเหงาที่ว่างเปล่า วันนี้มีเธอแค่ก็มากพอแล้วใจ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย